บทกลอนนี้ก็จะบอกว่าเพราะไม่รู้จึงอยู่มาในหล้าโลก เพราะไม่รู้จึงเศร้าโศกในสงสาร เพราะไม่รู้จึงเป็นเราเขลามานาน เพราะไม่รู้จึงคบพาลเผาผลาญตน เพราะรู้คุณของพระธรรมจึงร่ำเรียน เพราะรู้ธรรมจึงพร่ำเพียรเพิ่มกุศล เพราะรู้ชัดจึงไม่ใช่สัตว์บุคคล เพราะรู้ละตัวตนจึงพ้นภัย คือครั้งแรกที่มีโอกาสได้ยินหรือได้ฟังบทกลอนบทนี้ก็จะรู้สึกว่าคือเดิมทีเนี่ยก็จะรู้สึกอาจารย์นพเนี่ยเขาทำอะไรได้เยอะแยะเก่งแต่พอได้เห็นอาจารย์นพแต่งกลอนอันนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นการกลั่นกรองความเข้าใจพระธรรมออกมาเป็นคำกลอนให้เราได้เข้าใจไปตามนั้นเนี่ยแต่เนื่องจากความลึกซึ้งของพระธรรมเนี่ยก็จะมีมาก จริงๆก็รู้ว่าทุกอย่างเนี่ย พุทธพจน์เนี่ยก็ทำให้เข้าใจสิ่งที่มีกำลังปรากฏ ก็จะ ขอโอกาสสนทนากับท่านอาจารย์ว่า จะเข้าใจความเป็นสิ่งที่กำลังปรากฏในบทกลอนนี้อย่างไร
ค่ะ ก็ต้องทีละบรรทัด
เพราะไม่รู้จึงอยู่มาในหล้าโลก
ก็คือเกิดแล้วใช่ไหมคะ ทุกชาติไปแล้วก็อยู่ไปทุกชาติ
ค่ะ ค่ะ
โดยความไม่รู้เพราะไม่รู้
ค่ะ
จึงเกิดหรือจึงอยู่มาในหล้าโลกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้เองค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเป็นความจริงที่เราต้องคิดว่าที่เราเกิดแล้วก็อยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันเนี่ย เพราะไม่รู้ความจริงว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยค่ะ ใครจะไม่เกิดได้ไหม เกิดแล้วจะไม่อยู่ในโลกนี้ได้ไหม ก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เพราะเหตุว่าไม่ใช่เราค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นธรรมะ แต่เมื่อเป็นความไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ คิดว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะมีเหตุที่จะทำให้ต้องเกิดขึ้น และต้องอยู่ในโลกนี้ด้วย ออกจากโลกนี้ไปโลกไหนได้ไหม ถึงยังไงยังไงก็เป็นคนนี้
ไม่ได้
จนกว่าจะถึงเวลาที่กรรมทำให้สิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ แล้วก็เป็นชั่วคราวจริงๆนะคะ ถ้าอ่านชาดกเนี่ยค่ะ เคยเป็นแล้วทั้งนั้นในพระชาติต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระเทวทัตก็เคยเป็นบิดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระมหากัสสปะก็เคยเป็นบิดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นแต่ละชาตินะคะ ไม่กลับมาอีกเลย ไม่ว่าชาตินั้นจะเต็มไปด้วยความสุขหรือความทุกข์ใดๆก็ตามนะคะ เพียงชั่วคราวพอจบสิ้นความเป็นบุคคลนั้น สิ้นชาตินั้นก็คือว่าไม่มีการที่จะเป็นบุคคลนั้นได้อีกเลย เพราะฉะนั้นแม้ขณะนี้นะคะ แต่ละหนึ่งขณะที่ผ่านไปก็ไม่กลับมาอีก กรรมใดที่ทำแล้ว กรรมนั้นก็ไม่ได้สูญหายไปไหน แต่ก็เป็นปัจจัยสะสมอยู่ในจิตนะคะ ที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้ผลคือการเกิดขึ้น แล้วก็ต้องอยู่ไป ในโลก เพราะฉะนั้นเพราะไม่รู้
จึงอยู่มาในล่าโลก
จึงอยู่มา ในหล้าโลกค่ะ